เตรียมปุ้มเตรียมเป่าแล้วก็เลยซื้อให้เรา
ซื้อ ซื้อผู้เฒ่าเด้อย่าซื้อแต่สาวๆหลาย
เนี่ย โอ้ยก็มันบ่เศร้าซบเศร้าปากเนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆให้ว่ามีแต่แนวแซ่บๆเพราะว่าร้านได้เพิ่นกะ
เออ
แซ่บสุร้าน
เออ
ร้านนี้แม่ก็แซ่บ
เอ
เออให้แม่ซื้อยังให้แม่ปะเนี่ย
เออ อัน
อย่างตั้งแต่พูนมาฮอตพี่
เออ
บ่ได้ซื้อจักอันสิมยางจนว่าอิ่ม
แม่เด้
ซื้อให้แม่แน่ๆว่านั่นนะเอ
เออซื้อผู้เฒ่าเด้
อ ซื้อให้ผู้เฒ่าแน่
ซื้อเด้อซื้อเด้อ
ซื้อแต่ผู้สาวหลายซื้อผู้เฒ่าแน่
เออซื้อแต่ ซื้อแต่ผู้สาวหลายกินอิ่มแล้วซื้อผู้เฒ่าเด
เอ อ ผู้เฒ่าก็มีหัวจิตหัวใจคือกันเด้อบางจิต
้
คันซื้อ
เออ
บางห้าสิบปีย้อนหลังเราก็เศร้าคือกันเด้อ
อันนี้
จากร้านพุ่นมาฮอดร้านพี่คันหัน
อันนี้ร้านน้องอาซิร้านเนี้ย อืม
คันเฮาซื้อร้านนี้นั่นเฮาได้ยูรถเฮานะ
บ่ได้ยุ่งหรอก
สู้เด้อสู้เด้อ
น้ำมัน ว่าจะซื้อก็ซื้อเนี่ย
สู้
เอาเอายังเอา
เดี๋ยวให้ลูกมาอีกสักก่อนเป็นยังแม่
โอ้ บอ
เอ
เอามื้อนี้ละ
เออโอ้ยบอหันละแม่เอาแม่
อ โอ้ต้องได้
มาปีละเฮียนึง
เออต้องได้ซื้อให้เราแล้วเนี่ย
ต้องได้ซื้อให้แล้วนะ
มาปีละ
เออ
อันนี้มักเอียง
เฮีย
มีการงอนแล้วมีงอนมี
เกาะ
อันนี้
การงอนกันเกิดขึ้นแล้ว
อะโวคาโด
พร้อมรับประทานแล้วไปได้ไหม
แฮ พร้อม
พร้อมจ้ะ
พร้อมอุ้ยพร้อมรับประทานพร้อมเลยแม่
เออ พร้อมเลย
เอาแม่พร้อมเลยพร้อมเลย
เอา
แฮ
จัดไปแม่
ให้จังไหนล่ะ
โลละร้อยลูก
จัดไปแม่ โลละร้อย
โลละโลละร้อยลูกเขาได้กินเบิดตั้งมาร้อยลูก
หนึ่งโลได้หนึ่งร้อยลูก
หนึ่งโล
เอ้าโลละร้อยลูก
หนึ่งกิโลลูกล่า
หนึ่งกิโลลูกละ
เอาหน่อยเอาหน่วยกำลังกินให้ไหนแม่
เอาเรียกมันหนูเรียกเอา
เอามันเรียกจะได้ละเฮ็ดบ่เป็น
เรียกเอาหนูหนูเรียกเอาหนูหนู
โอ้ยแม่แม่บ่ดีให้ผม
หนูเรียกเอา
หนูเรียกเอาหนูเรียก
เออ
มันบ่แม่นหนูนี่แม่มันมูนี่นะแม่ เรียกเอาหนูเรียกเอาว่าซะ
เอาเรียกเอาเรียกเอาลูก
เออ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 พันยังก็นี่นะพันยังก็
พันแฮ
พันแฮส
พันแฮ
ดูปากคุณแม่ตีพันแฮส
พันเฮด เฮดคอนะ
แฮดขอกระเซบเด้อ
แฮดคอตี
แฮดกระเซบ
มันแฮด
ไอ
แต่บ่ายซื่อๆก็แฮดแล้ว
เออ
เออ
เฮดพันเฮดนะมันสุกบ่ละนี่นะแม่
อืม
สุก
พร้อมไปกินพร้อมรับประทานตี
เอาบีบเอา
เออสุกเออสุกบ่เดี๋ยวลูกเออ
เนียงเอาสิคะเนียงเอา
เนี่ยเอาเนาะ
อย่าเนียงเยอะค่ะเดี๋ยวของแม่จะเสียหายจ้ะ
ไม่ใช่บักเขียบนะพอจะมาคั้นเอานะเนาะ
เออ
เท่าไหร่ละคุณแม่
ซื้อให้แม่แหน่ว่าซั่นว่าบ่ซื้อกับบ่ได้ผู้สาวน้อยเพิ่นงอนพี่น้อง
อาบะทอง อันนี้เราใส่ถุงแล้ว
โอ้ยบ่ซื้อกับบ่ได้พี่น้องซื้อ
บ่ได้
ซื้อให้แม่แหน่ซื้อให้แต่ผู้สาวหลายว่าซั่นว่านั่นนะ
ซื้อให้แม่เด้เออ
คุณนะเตรียมปุ้มเตรียม
เออ
ซื้อ
เป่าแล้วก็เลยซื้อให้เรา
ซื้อผู้เฒ่าเด้อย่าซื้อแต่สาวๆหลาย
เนี่ยว่าผู้เฒ่างอนก็ได้ได้ซื้อให้ผู้
ซื้อผู้เฒ่าเด้ลูก
ก็เลยจำเป็นต้องซื้อให้พี่น้องเลย
เออซื้อซอยสุรานสุราน
มันซื้อไม่ได้
อ้าว
อืม
นี่แถม
การแถม
มีการเทมไหม
อ้าวแถมพร้อม
แถมพร้อม
จ้า
หนึ่งร้อยบาทขาดตัว
จ้า
หนึ่งร้อยบาทขาดตัว
เออ
เอาเอามาโอนไปโอนสแกน
เดี๋ยว เดี๋ยวมารอบหน้าจะจ่ายนะแม่
โอ้
ได้ ออกดอกไว้ ได้ออกดอกไว้
โอ้ย